โอ้โหใช่เลย ก็ว่าทำไมเส้นทางมันแปลกๆระเบิดลูกสุดท้าย อืม interact ไม่ได้เหรอ อ่า จุดอ่อนอยู่ตรงขาอีกแล้วอืมอืมอืม กูทิ่มก่อนเลยกูทิ่มก่อนเลยตัวโคตรใหญ่ จะใหญ่ไปไหนโอ้โหแม่งเอ้ยต้องรอโอ้ใหญ่ไปไหม เฮ้ยเซ เซเป็นด้วยเหรอครับ เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ย ไม่นะ ไม่เหลืออะไรแล้ว เออโซยังตกอยู่ครับ วิ่งวิ่งไปเก็บโซทันอยู่ เพราะว่ามันกว่าจะอันนี้เสร็จ คล้ายๆดักคล้ายๆ Elden Ring เลยนะ ใช่ Dark Souls สามเลยเนี่ยโอ้ใช่เลยเดี๋ยวรอเลือดขึ้นมาก่อนเราถึงจะฟันได้ เฮ้ย เกือบ ล้ม แล้วก็โดน damage มัน อ่ะ ทางไหนอะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า กูนึกว่ามึงจะล้มแล้วแบบมีอะไรให้ตี มีการเอา หอกมาปาดอีก โอเค เริ่มกันใหม่ เออ โอ้โห อืม ฮะ เฮ้ยไม่ชนะนักที มันบล็อกได้ปะวะ ล้ม โดนอะไร กัน กะ เอ้ากันไม่ได้ what the hell โซเก้าร้อยกู เนี่ยเลยมันเป็นแบบฉากดึงหอกของ Dark Souls อะ Dark Souls ภาคสามมันเป็นดึงดาบไง ดาบหรือหอกวะหอกเหมือนกันนี่หว่า เฟสแรกห้ามห้ามโดนเฟสแรกห้ามโดน เอ้ยทำไมกูตีไม่ได้ โอ้ยโดนแล้วหนึ่ง ออกมาได้ไหม ใช้เวทเข้าด้านหลัง อืมอืม อืม เฮ้ย ปิว ขอบคุณที่ทำออกมาให้ ฮึช ฮึช เฮ้ย อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะแตกจะแตก เฮ้ย ไม่โดนไอ้เชี่ยบอสขอขอขอร้องเถอะ ออกมาจากมุมนั้น เออ สู่ที่สว่าง ล้ม อุ้ย อุ้ยโลแตกเลยอะ เอ้ยจุดอ่อนมึงอยู่แค่ขาจริงเหรอวะ เฮ้ย เกือบ โอ้ เซ เฮ้ย เวท เข้าหลัง ไม่โดน เยี่ยม โอเคไม่โดน จะล้มแล้วล้ม ล้ม อุ๊ย เออ เออ เออเฟสสามมา อุ้ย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  กินยาเฮ้ย ของดีว่ะของดี ทำดีอยู่ทำดีอยู่เราทำดีอยู่ดีอยู่ โอ้ย โอ้ย ไม่ดีแล้ว ฮะ อืม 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 เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเชี่ยโลล่วง นี่ได้อยู่ ท่านี้มันเบา จะล่วงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ โอ้ทำไมเห็นม่วงม่วงนะ ล่วง บั้นท้ายบั้นท้ายบั้นท้าย บั้นท้ายบั้นท้าย เอ้ยไม่โดนอุ้ยโดน อ่ะ อ่ะ โอเค ดื่มยา โซดา ฮึบ วิ่งเข้าข้างใต้ฮึบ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  ลายไม่โดน ต้องได้ เฮ้ย ต้องได้ดิวะ เอ้ยโดนไม่เป็นไร เฮ้ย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  เฮ้ย ใกล้แล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของใหม่ของใหม่ หายเราจะตาย โอเค เวทมนต์วิ่งเข้าข้างใต้ฟัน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  เอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มันล้ม สวย บ้านท้าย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 ฮึบหลบก่อนตีครั้งที่สองโอเค บ้านท้ายนี่ไง ตายดีวะ อ่านิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้นกูเหนื่อยแล้วเฮ้ยเฮ้ย อีกนิดเดียว ไอ้บอสบ้า เอ้ย เฮ้ย ไม่โดนเยี่ยมเอ้ยเข้าใต้ดาร์กอืม เอ้ยเฮ้ย โอเคฮึบฮึบ ต้องตายต้องตายเฮ้ย เย้ กินเพื่อความชัวร์ อืม ฮ่า ชนะแล้ว โอ้ มุบ mini heart